สวัสดีค่ะอยู่กับน้องมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นก็จะมาเล่น Pop It กันนะคะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ นะคะ
Pop It เหรอ
ยังนะคะ อ้าย นี่นะคะเราก็จะเล่นแบบนี้นะคะเนี่ยเอาไว้กดกดจิ้มนะคะ
เล่นนี่เอาเล่น
นี่นะคะ กดอย่างนี้นะนะคะ มันก็จะ ประมาณเราซื้อนะคะ ซื้อนี้ของจริงเลย อันนี้ไม่ใช่ของใครเลยอันนี้ของเราเอง ไปซื้อมาเมื่อเช้า นี่นะคะ นี่นะคะ บางทีมันน่าจะกดได้เป็นบางครั้งนะคะ ร้อนเนี่ยโอ้
เล่นพ่อรถลูกมันร้อน
Pop It มันดีนะคะช่วงนี้เนี่ย เพราะว่าเสียงมันฟินมากเลย คือคือ
พ่อไปเอาน้ำยามาเติมแล้วก่อน
นะคะเอาใหม่นะคะเนี่ย บางทีมันไม่ได้นะคะ เราต้องกด กดกดกดนะคะ แล้วก็มาเล่นกัน เนี่ย แบบนี้
เติมแอลกอฮอล์ไว้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเคนะคะ โอเคเราค่อยกดอย่างนี้ก็ได้ เราให้มันมีเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็จะกดได้ อืม เออกดชอบกดเล่นแบบนี้ นี่นะคะเราก็จะเล่นกันแบบนี้นะคะทุกคนเราก็เล่นแบบนี้เนาะเนี่ยเราจะเล่นให้ดูอีกนะคะเนี่ย อู้ สนุกมาก ค่ะ อู้ สนุก โอเคค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย โอเค นี่นะคะ เสียงคนเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ กด ต่อกัน นะคะเนี่ยเนี่ย กดแบบนี้แหละเราชอบเล่น เนี่ยชอบเล่นแบบเนี้ย นี่นะคะ แล้วก็เล่นแบบนี้ก็ได้ เราชอบเล่นแบบนี้นะ นี่เราชอบเล่นกดต่ออันนี้ของแท้เลย ถ้ามันไม่ออกแรงมันจะไหม้นะคะ เนี่ย โอเค นี่นะคะ แล้วก็กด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  ประมาณนี้นะคะ Pop It ยาก Pop It ช่วงนี้หายากอยู่นะคะ เนี่ย เสียงฟินมากเลยค่ะ ไป กด ต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะประมาณ
กลับบ้านยังมิ้น
ฮะ
คนถามว่าได้กลับบ้านยัง
ฮะ
คนถามพวกเราว่าได้กลับบ้านก็ยัง
ไม่รู้ หนูถ่ายคลิปอยู่ เราแป๊บเดียว นี่นะคะทุกคนแล้วก็มาเล่นแบบนี้แหละ แม่เราหาเหานะคะ ช่วงนี้เรามีเหาเยอะ โอเค แล้วก็ขอจบคลิปกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องรีบเข้าบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ